สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญนะคะ และนี่คือช่อง RubyTarot by Kwan นะคะ วันนี้ก็จะเป็นดวงของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โดยยินดีต้อนรับทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ สมาชิกใหม่นะคะ ก็ขออธิบายนิดนึงว่าช่องของเราเป็นการดูดวงโดยใช้ไพ่ทาโร่และใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ เพื่อดูพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ถ้าเกิดว่ามีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ดูไว้เป็นแบบคติสอนใจเป็นกำลังใจให้กับชีวิตละกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องงานชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ หรือตัวคุณเองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองและจากเดือนที่ผ่านๆมาคุณรู้สึกว่าแผนงานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอันนี้มันไม่น่าจะ work หรอก อันนี้มันทำแล้วมันไม่เห็นจะมีไม่เห็นผลหรือไม่เห็นอะไรเลย คุณจะรู้สึกว่าเราต้องเริ่มลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ ด้วยไพ่ Eight of Swords นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือเป็นความคิดของตัวคุณเองนั่นแหละที่ได้ไอเดียแล้วนะว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองณวันนี้ณเดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนงานก็ได้นะ เป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนงาน แต่เปลี่ยนวิธีการทำงาน เปลี่ยนวิธีการลงทุน เปลี่ยนวิธีการคุยงานหรืออะไรต่างๆ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้งานมันก้าวไปข้างหน้า คุณจะมีการทิ้งตัวตนเก่าๆ อย่างเช่นถ้าคุณเคยเป็นคนที่ขี้เกียจมากๆ หรือเป็นคนที่ทำงานแบบหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการเปลี่ยนไปนะคะเนี่ย ตัวคุณเองได้บอกลาตัวเองในเวอร์ชันเก่าไป หรือบอกลาวิธีการทำงานเก่าๆที่มันไม่ค่อย work นะคะ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้มันเหมือนอาจจะมีบางคนที่เป็นบุคคลรอบตัวที่ทำงานร่วมกับคุณที่เข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะพูดอะไรบางอย่าง หรือมีการกระทำอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้นะคะ คุณจะต้องเสียงานนี้ไป หรือคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ผลกำไรอะไรเลยกับที่ผ่านมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ขวัญมองว่าคุณทำได้สำเร็จนะ เพราะว่าไพ่สรุปเราได้ Four of Wands นั่นหมายถึงว่าคนที่ทำงานร่วมกับคุณน่ะ เขาก็จะสนับสนุนในการที่คุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะ Oracle ที่คุณได้นะคะ The End of a Tough Cycle Approach นะคะ Full Moon in Capricorn นะคะ Capricorn ก็คือเป็นเหมือนกับว่าราศีมังกรนะคะ ที่ราศีที่แบบหมายถึงการแบบทำงานหนัก ทำงานอะไรแบบลงทุนลงแรงเต็มที่นะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบกำลังที่จะหมดไปนั่นเอง สำหรับคนที่ทำงานแบบว่าเป็น contract หรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกินอยากออกจากงานนะคะ contract นี้มันอาจจะกำลังแบบถึงจุดที่แบบสิ้นสุดสัญญาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะรู้สึกแบบโล่งที่บริษัทเขาก็ไม่ได้ต่อสัญญากับคุณนะคะ คือความแบบเหนื่อยล้ามันกำลังจะจบลงนั่นเอง ถ้าแต่ก่อนคุณอาจจะเนี่ยทำงานเคยทำงานมาเหนื่อยมากๆแต่มันไม่เห็นผลอะค่ะ มันก็กำลังที่จะเห็นผลและการเห็นผลในครั้งนี้ มันอยู่ที่การแบบ เปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณด้วยนะคะ แก้วตาดวงใจนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะกำลังได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่มันง่ายกว่าเดิมนะคะ ไอ้โปรเจกต์เก่าเนี้ยทำไปทำไปยังไงก็ทำไม่เสร็จ ทำไปยังไงก็ไม่ได้กำไร กำลังจะได้โปรเจกต์ใหม่ที่เราคาดหวังไว้นะคะ นะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณอาจจะต้องยอมทิ้งอะไรบางอย่าง อย่างเช่นตำแหน่งเก่าคุณอาจจะเหมือนกับว่างานมันค่อนข้างที่จะสบาย แล้วก็เหมือนกับว่าได้เงินเยอะนะคะ แต่การที่คุณได้ตำแหน่งใหม่เนี่ยมันมีความมั่นคงมากกว่า คุณจะเลือกหรือเปล่าล่ะ มันอยู่ที่คุณนะคะ ความร่วมมือคือไพ่แนะนำนั่นหมายถึงว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆ อย่างที่บอกให้ความร่วมมือกับคุณดีมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีคนที่เข้ามาเสนอช่วยเหลือคุณหรืออะไรต่างๆ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงบ้าง พูดแรงบ้างที่มันทำให้คุณเจ็บใจนะคะ แต่ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าคนพวกนี้เขาจริงๆเขาอาจจะพูดเรื่องจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบเขาหวังดีก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้ความร่วมมือนะคะ ลองเอาเก็บกลับมาคิดบ้าง รับรองว่างานของคุณมันก็จะเป๊ะปังอย่างตามดวงชะตาที่เราเปิดกันนี้เลยจ้านะไพ่ Four of Wands อย่างที่บอกในเรื่องงานมันเป็นงานที่แบบ มันคืองานที่สำเร็จสูงสุดแล้วอะค่ะ เป็นงานที่ work มากๆ และด้วยไพ่ Wheel of Fortune งานคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ราศีเมษ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เรื่องเงินกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สำหรับเรื่องเงินในเดือนสิงหานี้นะคะ ก็ดูจะเงียบๆเหงาๆนิดนึง ไม่ค่อยที่จะมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ แถมเงินที่อยากที่จะได้เนี่ยก็ยังเหมือนกับว่าไม่มีเกณฑ์ที่จะได้อีกต่างหากนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานในช่วงนี้ของคุณนะคะ ได้ไพ่ตัว Four of Cups นะคะ ก็คือจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะคะ กับ การหาเงินหรืออะไรต่างๆ เหนื่อยที่จะหาเงินและด้วยไพ่ Ten of Discs นี่หมายถึงว่าคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวนะคะ ที่มันมาโดยที่เหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป แล้วก็ไม่อยากที่จะทำตอนนี้ อย่างเช่นบางคนบ้านมีเกณฑ์ที่ว่ามันถึงคราวที่จะต้องซ่อมแซมอะไรอย่างงี้นะแล้วนะคะ แบบว่าอาจจะต้องซื้อแอร์ใหม่ตกแต่งบ้านใหม่ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่คนในครอบครัวของคุณเขาอยากทำ แต่ภาระเนี่ยมันดันมาตกอยู่ที่คุณนะคะ เดี๋ยวคนนู้นก็อยากได้แบบนี้ เดี๋ยวคนนี้ก็อยากได้แบบนั้น มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวอะ ไม่ไหวกับ ภาระกับเงินที่ต้องใช้จ่ายในตอนนี้ ซึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะหลบๆเลี่ยงๆ ไม่อยากที่จะทำตอนนี้นะคะ บางคนก็เป็นเรื่องการเงินในคนในครอบครัวนั่นแหละ ญาติผู้ใหญ่ลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางคนถ้าไม่ใช่ในเรื่องคนในครอบครัวก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินที่จะเอามาหมุนในวงธุรกิจของคุณในวงการลงทุนของคุณนั่นแหละ มันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะติดขัดไปหมดเลย นู่นนี่ก็อยากที่จะใช้ อยากที่จะจ่ายแต่มันไม่มีเงินให้มาจ่ายนะคะ คุณรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ยตรงเนี้ยมันรู้สึกว่าบีบคั้นนะ การเงินค่าใช้จ่ายหมุนอะไรไม่ค่อยไหว แถมเงินก็ยังไม่ค่อยเข้าอีกต่างหาก คนที่มีเกณฑ์รู้สึกว่าคุณหวังว่าจะได้เงินจากการลงทุนหรืออะไรสักอย่างในช่วงนี้จะยังไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าใครอยากได้บ้าน อยากได้สินทรัพย์ที่เป็นของใหญ่ๆ ที่เป็นที่ดินหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ ที่ดินตรงนี้ค่ะ การยื่น statement การกู้ธนาคารนะคะ มีเกณฑ์ที่จะว่าจะผ่านเหมือนกันนะ แต่มันเหมือนกับว่ากว่าจะผ่านนะคะ คุณอาจจะต้องยื่นทำเรื่องหลายรอบนิดนึง และในเรื่องเอกสารมันจะมีการติดขัดเข้ามานะ ซึ่งเอกสารติดขัดในครั้งนี้มันก็จะทำให้เรื่องในการกู้ยืมเนี่ยล่าช้าออกไป คุณได้ Two of Cups และคำสัญญานะคะ คำสัญญาหมายถึงว่าพวกสัญญาที่เป็นสัญญาหนี้สินหรือว่าการกู้ยืมธนาคารเนี่ยมันใกล้ที่จะสำเร็จแล้ว แต่แค่มันมี Seven of Wands เข้ามานะคะ หรือ 7 ไม้ที่คุณต้องไปไฟเอาเอง ไปต่อสู้ในเรื่องเอกสารทำนู่นทำนี่เอาเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ถ้าคุณมีหนี้สินอยู่ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่า เหมือนคุณมีความคิดที่อยากที่จะมาเคลียร์ให้ได้ในระยะเวลาเร็วๆนี้ ซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้นะคะ แต่คนที่จะเข้ามาช่วยของคุณนะคะ ถ้าคุณมีคนรักอยู่หรือคนที่เป็นบุคคลที่ ญาติฝ่ายหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพี่หรืออะไรก็ตามที่เป็นผู้หญิงนะ คนคนนี้จะเข้ามาใจดีช่วย support คุณในเรื่องนี้นะคะ เรื่องการทำเอกสาร หรือเรื่องเงินก็ได้ เรื่องการแต่งบ้านการลงทุนอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวเมษมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินมากๆและนะคะ โดยสรุปก็คือค่าใช้จ่ายเยอะนั่นเอง เหมือนกับว่าเป็นค่าใช้จ่ายในอนาคตที่เรา plan ไว้อะ แต่เงินมันไม่ได้เข้ามาตามที่เรา plan เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ คนที่เป็นคนที่รักนะคะ ก็อาจจะเข้ามาช่วยเราก็ได้นะคะ ไพ่ที่คุณได้คือไพ่เดียวดาย เพราะฉะนั้นเนี่ย คืออันนี้เป็นไพ่อุปสรรค ก็คือส่วนใหญ่แล้วคุณรู้สึกว่ามองไปทางไหนไม่มีคนช่วยเหลือนั่นเอง แต่ว่าไพ่ที่ได้ก็ยังมี Queen of Cups อยู่นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้อาจจะรอให้คุณเอ่ยปากขอก่อน เขาจะไม่ได้เข้ามายุ่งเองอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะดูรู้ว่าคุณแบบ คุณไม่อยากเอ่ยปากให้ใครช่วยหรืออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเอ่ยปากบ้างก็ดี เขาอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องเงินทั้งหมด แต่อาจจะเป็นกำลังใจหรือช่วยเดินเรื่องเอกสาร ช่วยเตือนเรื่องเอกสาร ช่วยแนะนำนู่นนี่นั่นให้นะคะ ในเรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นรายได้ก็อย่างที่บอกรายได้ ถ้าคุณเป็นพนักงานเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีการเข้ามาปกตินั่นแหละ ถ้าเป็นคนที่ทำการค้าขายนะคะ ก็บอกเลยว่าช่วงเนี้ยมีแต่ เขาเรียกว่าอะไร มีแต่ของที่ขายได้ แต่เงินเนี่ยเป็นเงินที่แบบขอแปะไว้ก่อน ขอผัดไว้ก่อน ซึ่งคนที่ขอผัดเนี่ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะแบบผัดไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องเช็คเรื่องการทำสัญญาให้ดีว่าอย่ารับปากอะไรที่มันเป็นปากเปล่านะคะ ตรงเนี้ยคำสัญญา2ถ้วย ต้องทำสัญญาให้ดีนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่โดนเบี้ยวโดนโกงนะคะโอเค ชาวลัคนาราศีเมษเรื่องการเงินก็นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังประมาณนี้นะ โชคลาภ ถ้าจะมีโชคลาภอาจจะเป็นโชคลาภที่มาจาก บุคคลในบ้านที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะ เลขเบิ้ลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ราศีนี้พิเศษเลยนะ บอกโชคลาภ เพราะฉะนั้นเอาไม่ต้องไปซื้อเยอะนะคะ ถ้าเกิดซื้อแล้วไม่ถูกก็อย่ามาโทษขวัญนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องความรักเลยดีกว่าความรักของคนมีคู่นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ โอ้โห ไพ่ออกมาดีมาก ดีจนแบบ อิจฉาเลยนะ ราศีอื่นจะอิจฉามากๆเลยนะคะ ด้วยไพ่ตัวคุณนั้นได้ Devil นะคะ Devil ในที่นี้บวกกับ Page of Swords นั่นหมายถึงว่ามันจะมีความแบบงุ้งงิ้งงองแงนิดๆหน่อยๆนะคะ มีความแบบ คือไม่ได้เรียกว่า toxic นะ แต่อาจจะเป็นว่าช่วงเนี้ยคุณจะติดแฟนค่อนข้างเยอะ ติดแบบงอแงอยากคุยตลอด อยากที่จะวิดีโอคอลตลอดนะคะ หรือถ้าอยู่ด้วยกันก็อยากที่จะแบบอยากกอด อยากหอม อยากอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วจะบอกเลยว่าคนมีคู่ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมี plan ที่จะมีลูกหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ มีโอกาสได้นะคะ ตัวคู่ของคุณได้ Queen of Discs นะคะ ถ้าคู่ของคุณเป็นผู้หญิงก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ หรือถ้าคู่ของคุณเป็นผู้ชายนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบว่าเหมือนกับว่าอยากวางแผนที่จะให้คุณแบบ มีลูกหรือมีครรภ์นะคะ ถ้าอยากมีนะ แต่ในช่วงนี้คู่ของคุณจะค่อนข้างแบบมีความ support มีความอบอุ่นทางใจทางกายทางอะไรต่างๆให้คุณเยอะและด้วยไพ่ The Sun ด้วยนะสำหรับคนที่อยากมีลูกอะ ถ้าตั้งครรภ์บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะ1ได้ลูกแฝด2ก็คือถ้าคุณมีลูกอยู่แล้วเป็นผู้ชาย คุณก็จะได้ลูกผู้หญิง หรือมีลูกเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว อาจจะได้ลูกผู้ชายนะคะ แบบครบเซตแบบนี้เลย The Sun นะคะ หรือ ในช่วงเนี้ยคือมันมีแต่ข่าวดีเนาะ Four of Wands Ten of Cups นะคะ ได้อยู่ร่วมกัน ได้อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวติดกันเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณต้องการเลยนะ คุณจะรู้สึกแบบ ติดเขามากกว่าที่เขาติดคุณนะ แต่เขาก็รู้สึกเอ็นดูคุณว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้คุณอ้อนจังเลย ช่วงนี้คุณแบบดูมีความงอแงแบบขี้งอนบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า energy เนี่ยที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วคุณอาจจะมีการแบบมีเรื่องทะเลาะกันเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็งอนนะ มันทำให้เหมือนกับว่าพอดีกันอะทำให้เหมือนกับว่าความรักมันเหมือนคนกลับมาหวานกลับมาเป็นคู่ใหม่ประมาณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ forgiveness นะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่ามีการให้อภัยกันแล้ว พอให้อภัยก็กลับมารักกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ฟังไว้ที่เป็นเรื่องของคุณนะ สำหรับคนไม่มีปัญหากันก็ไม่มีอะไร Passion นะคะ มี passion ต่อกันเยอะเหลือเกิน มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันด้วยไพ่ The Lover นะคะ ช่วงนี้ก็คือมันจะมีการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะมีการไปเดทด้วยกันบ่อยๆ บางคนมีการออกนอกสถานที่ไม่ได้อยู่แค่ในบ้าน ไม่ได้อยู่แค่ในบ้านอย่างเดียว มีการออกงานคู่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ไพ่อุบัติเหตุที่ได้เนี่ย ขวัญมองว่าเป็น energy เก่าๆนะ ที่หมายถึงว่าคุณอาจจะแบบเข้าใจผิดแฟนคุณแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แบบ นิดๆหน่อยๆนะ เห็นเขาไปกดไลค์กดเลิฟคนอื่นนะคะ แล้วก็ แต่สุดท้ายก็ได้เคลียร์กันเห็นไหม ได้เคลียร์กัน เพราะฉะนั้นคุณต้อง อย่าทำตัวงอแงเยอะนั่นเองนะคะ จินตนาการด้วยนี้เป็นไพ่แนะนำนะคะ บอกเลยว่าความรักเนี่ยมันราบรื่นมากๆนะคะ จนไม่รู้จะลื่นยังไงแล้วนะคะ ดูจากพลังงานได้ The Sun 10 ถ้วย 4 ไม้ The Lover Devil เนี่ยนะคะ มันเป็นความรักที่แบบว่าทั้งรักกันเข้าใจกันทั้งมีความหลงใหลอยู่ด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเขาดูมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ถ้าคุณแบบไปออกงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดเนี้ยแหละ คุณอาจจะเกิดความหึงหวงแฟนคุณว่าแบบ ไม่อยากให้เขาแต่งตัวสวย ไม่อยากให้เขาแต่งตัวหล่อเลย กลัวว่าจะมีใครรู้สึก โดนใจเขาอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นต้น ขวัญมองว่าความรักสดใสดีมากๆเลยสำหรับคนมีคู่นะคะ ยังไงก็ อิจฉามากๆเลยนะคะ จริงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ที่คนโสดกันเลยค่ะ คนโสดลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนสิงหานี้ก็ดูเหมือนกับว่า จะเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าคุณจะคิดในเรื่องความมั่นคงของตัวเองมากกว่า คิดเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวของตัวเองมากกว่านะคะ ซึ่งณที่เนี้ยมัน energy เนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะยุ่งกับใครเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในเดือนเนี้ยแล้วมันไม่ใช่คุณก็มีเกณฑ์ว่าจะตัดทิ้งหมดด้วยไพ่ Five of Swords นะคะ ตรงนี้บุคคลที่จะเข้ามานะคะ รับรองว่ามันจะเป็นคนเดิมๆนั่นแหละที่คอยจะตามตื้อคุณตามจีบคุณอยู่นั่นแหละ ด้วยไพ่ Seven of Wands นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้ต่อให้คุณที่จะปฏิเสธเขาไปกี่รอบนะคะ คนคนนี้ก็ยังหาวิธีมาตามตื้อคุณจนบางทีคุณรู้สึกแบบรู้สึกรำคาญเลยนะ ด้วยไพ่นี้นะคะ เหมือนกับคอยแต่จะว่ามาเกาะติดคุณว่าคุณไปไหนทำอะไรนะคะ ทางอาจจะเข้ามาทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เพราะคนคนนี้ก็คือคุณรู้สึกรำคาญนะ แต่ที่แน่ๆคือดูแล้วอ่ะคุณได้มีการพูดชัดเจนแล้วว่าคุณอ่ะไม่ได้ชอบเขาหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่แบบ คือชอบคุณอ่ะ คุณเป็นที่หนึ่งแล้วอะไรแบบนี้นะคะ นะ แล้วด้วยตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้มองหาความรักซะทีเดียวนะ มีการมองหาความรักเหมือนกัน มีความคิดเหมือนกันว่าแบบ อนาคตเราจะมีแฟนไหม เมื่อไหร่จะมีแฟน แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดว่าแบบว่ารู้สึกว่าเหงาเศร้านะคะ แต่คุณรู้สึกว่าแค่อยากแพลนอนาคตมากกว่าว่า ถ้าฉันต้องโสดเนี่ย ฉันต้องเก็บเงินเท่าไหร่ ฉันต้องมีอะไร ฉันต้องมีบ้านมีรถ อะไรยังไงไหมนะคะ อันนี้มันเป็นแพลนของคุณในหัวของคุณเองนะคะ ซึ่ง จะบอกเลยว่าคุณจะค่อนข้างแฮปปีกับการดูแลตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็Six of Discs นี่อันนี้ขวัญมองว่าไพ่สรุปตรงนี้นั่นหมายถึงว่าคนที่เข้ามาสนใจคุณน่ะค่ะอาจจะเหมือนกับว่าบางคนเป็นสายเปย์นิดหนึ่งเหมือนเห็นคุณไม่ค่อยสนใจก็อะลองเปย์คุณดูเผื่อคุณจะสนใจนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งเลยก็คือมีคนเข้ามาสนใจคุณมากกว่า 1คนแล้วเหมือนกับว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่าให้ความสนใจเขาได้แค่นั้นอย่างที่บอกคุณเป็นแบบเหมือนอาจจะพูดไปแล้วชัดเจนว่าเฮ้ยเราอยากที่จะอยู่เป็นโสดนะแต่ก็คืออาจจะเก็บเขาไว้เป็นเพื่อนเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาในลักษณะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะหรือเป็นคนที่รู้จักกับเพื่อนครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้คุณน่ะอาจจะตัดคนคนเนี้ยแรงมากไม่ได้นะคะคืออาจจะพูดตรงๆได้แต่เขาก็ไม่ยอมหายไปจากชีวิตของคุณสักทีนะคะไพ่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับประมาณว่าอย่างที่บอกค่ะโสดยาวไปเลยโสดเป็นนิจนิรันดร์ไปเลยนะจ๊ะในเดือนนี้นะ แต่คุณดูมีความสุขดีค่ะ energy ดีหรือเหมือนกับว่ามีความสุขกับการดูแลตัวเองช้อปปงช้อปปิ้งบางคนก็เหมือนคิดแต่เรื่องแบบเนี้ยคิดแต่เรื่องใช้เงินเพราะช่วงนี้คุณอาจจะอู้ฟู่นิดหนึ่ง นะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ ในช่วงนี้นะคะก็ มันเหมือนกับเวลาคุณไปไหนมาไหนก็อาจจะเหมือนกับว่าชอบคิดว่าคุณมีแฟนแล้วไงเพราะว่าคุณสวยเพราะฉะนั้นคนที่คุณรู้สึกว่าเข้าตาเขาก็ยังอาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ตัวคุณก็ดูนิ่งนะถ้าคุณชอบใครคุณจะไม่เข้าไปคุยก่อนเพราะฉะนั้นลองเข้าไปคุยก่อนหน่อยก็ดีนะคะถ้าแบบมัวแต่นั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างเงี้ยก็บางทีคนบางคนเขาก็ไม่กล้าจีบคุณนั่นเองนะคะยังไงก็คนโสดเป็นกำลังใจให้นะคะถ้ามีคนคุยเดี๋ยวรอฟังต่อสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันเลยก็ขออภัยด้วยเมื่อกี้สำหรับคนโสดราศีเมษใช่ไหมเราลืมเปิดไพ่ตัวนี้ให้นะ ก็บอกเลยว่าตามความหมายที่ขวัญบอกเมื่อกี้เลยว่าช่วงนี้คุณอยากอยู่คนเดียวนะคะเหมือนอยู่คนเดียวใช้เวลาอยู่คนเดียวนะคะอยากให้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเว้นระยะให้คุณอยู่คนเดียวบ้างนะคะประมาณนี้ trust and have faith that all will work out for the best นะคะให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคนที่ใช่มันก็จะเข้ามาในเวลาที่ใช่นะคะประมาณนี้งั้นเดี๋ยวไปต่อกันจริงๆเลยกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวลัคนาราศีเมษนะคะในเดือนสิงหานี้ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่ผิดใจกันเข้ามานะคะสำหรับคุณกับคู่กรณีของคุณนะคะเพราะว่าได้ไพ่ใบแรกเป็น The Forgiveness นะ Forgiveness Stop Focus on past event นะคะก็คือเรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะอย่าไปโฟกัสมันแต่ดูจากพลังงานไพ่ทาโร่เนี่ยดูเหมือนกับว่าคนที่แบบว่า คนที่งอนน่ะน่าจะเป็นทางฝั่งของเขานะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการพูดอะไรกันที่ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไรเพราะตัวคุณได้ King of Swords ด้วยนะเหมือนมีการพูดอะไรไปที่มันแบบมันอาจจะตรงจึ้งไปนิดหนึ่งซึ่งคุณเองอะก็รู้ตัวนะก็กลับมาคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยที่เราพูดไปอะมันถูกหรือเปล่าที่เราทำไปตัดสินใจไปมันใจร้อนเกินไปไหมซึ่งคนคนนี้นะคะก็อยู่ใน energy ที่แบบว่า นิ่งนะ นิ่งแล้วเขาก็เหมือนกับว่า ไม่อยากคุยอะ นิ่งแล้วก็ไม่อยากคุย รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าต้องได้รับการแบบมาขอโทษสิหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณเองอะก็นี่นะคะได้ไพ่ซ่อมแซมนั่นหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ต้องมีการซ่อมแซมนะหรือเนี่ย แต่ดูเหมือนกับว่าขวัญมองว่าจะเป็นสุดท้ายแล้วจะได้คุยกันนะเพราะว่าได้ Magician น่าจะเป็นทางคุณเนี่ยแหละที่พยายามที่จะเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์นะคะหรือมีการเดินทางไปหาด้วยบางคนน่ะต้องมีการเดินทางมาหากันและกันเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้นะคะ นะคะ อันนี้คือคำแนะนำ คำแนะนำก็คือเหมือนกับว่า ถึงแม้ว่าเราจะแบบต่างกันมีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันน่ะให้คุยกันให้ดีนะอย่าให้ไปง้อเขาได้แล้วนะคะหรือสถานการณ์อาจจะสลับกันก็ได้คุณอาจจะงอนเขาก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นคุณงอนเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะดูไม่ค่อยสนใจดูไม่ค่อยพูดความในใจอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าหรือเขาแบบเขาแอบไปหาคนอื่นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงแบบไม่ชัดเจนกับเราสักทีนะคะซึ่งขวัญมองว่าถ้าใครเป็นในกรณีเนี้ย energy ก็เป็นไปได้ว่าเขาเองก็อาจจะมีตัวเลือกอยู่แล้วหรือถ้าคุณมั่นใจว่าเขาไม่ได้มีตัวเลือกเขาอยู่กับคุณบ่อยๆนะนั่นแปลว่าเขาให้ความสนใจกับเรื่องอื่นมากกว่าอย่างเช่นเรื่องการออกไปเที่ยวกันไปนู่นไปนี่มานั่นนะคะซึ่งมันทำให้เกิดเนี่ยมันเกิดความแบบงอนกันเกิดขึ้นไงจริงๆมีรถทั้ง2ใบเลยนะใบนี้ซ่อมแซมกับใบเนี้ยนั่นหมายถึงว่าในช่วงนี้อาจจะมีการแบบถ้าดีกันแล้วก็อาจจะมีการพากันเดินทางไปนู่นมานี่มานั่นก็ได้นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแบบ เกี่ยวกับรถอะค่ะเกี่ยวกับรถได้เหมือนประมาณว่าเขาอาจจะไปสนใจเรื่องรถมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีนะบางคนอะผู้ชายบางคนที่เขาชอบแต่งรถหรืออะไรอย่างงี้เนาะนะคะก็ ความรักก็ดูเหมือนกับว่ายังตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนนะคะเหมือนประมาณว่าเอาพลังงานตรงเนี้ยให้รอดก่อนเพราะว่าคุณยังคิดมากอยู่เลยเหมือนคิดว่าเขาไม่ค่อยสนใจอะค่ะคิดว่าทำไมเขาถึงเงียบไปทำไมเขามัวแต่ไปคิดเรื่องเงินเหรอทำไมเขาเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณคิดหรือมันก็จะมีความคิดว่าแบบอยากที่จะเดินทางไปหาเขาไปง้อเขานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นขวัญมองว่าในช่วงเดือนสิงหาเนี่ย จะมีการได้พูดคุยกันแต่ถ้าพูดคุยกันมันจะต้องเป็นคุณที่อาจจะต้องไปวิ่งตามเขานิดหนึ่งให้เขาเห็นความสำคัญมีการแบบว่าต้องไปพูดอะไรสักอย่างไปง้อสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีเมษก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ให้ลองดูนิดนึงนะว่าเขาอารมณ์อะไรแบบไหนนะคะอย่าคิดมากนะคะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในดวงเดือนหน้านะคะบ๊ายบาย